และเนื่องด้วยความอินที่เรื่อง Attack on Titan ได้จบไปแล้วนะครับ จบแบบบริบูรณ์เลย โอ้โห บอกเลยว่าสนุกสุดๆ และยังอินไม่หาย
ช่วย spoil ทีครับคุณชาคริส
ตอนจบของเรื่อง Attack on Titan อามินได้แต่งงานกับมิคาสะมาจัดงานแต่งที่หนองจอก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ว่าเรื่องราวความชั่วทั้งหมดเป็นฝีมือของดีเคด
เอ๊ะเออะไรกูก็ผิดไปหมดแหละ
ศึกสุดท้าย ไอ้เจ้าคนสูงเชลูตูดลิ้วรีวายได้ผันตัวจากพระเอกกลายมาเป็นกางเกงยีน
โอ้โหเล่นยี่ห้อซะเก่าเชีย
เอเลนเยเกอร์ได้เป็นโฮคาเงะจบบริบูรณ์
อ้าวแล้วสรุปไททันเกิดจากอะไรวะ
ไททันทั้งหมดเกิดจากลิงลพบุรีจบข่าว
โอ้โหรับไม่ได้พี่ spoil
ตรงเกินแบบนี้ดูไม่สนุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอาจารย์แกให้จบแบบนี้จริงกูได้นัดเคลียร์กับอาจารย์แน่ๆ
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์ถวายดวงใจ
ศึกตัดสินมิคาอ้อยปะทะเหล่าไททันลพบุรี
และสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม ซื้อเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติก็ดีเลยเพจพอบดเคเบิลเพย์สะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่เพจในดีเท่านั้น
เดี๋ยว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 
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกดเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยหัวจะปวดเป็นเพจเติมเกมที่แทบจะขายทุกอย่างแล้วนะเนี่ย
เขายังจ้างมันต่อได้ไงก่อนเหอะ
ฉันคือหน่วยสำรวจมาจากบ้านหนองกุดชุม
นี่ไง
มีหน้าที่ในการกำจัดไททันทั้งหมดดังนั้นเออตายซะไททันหินผาอีสบังโคตรไททัน
โอ้โห แล้วบ้านหนองกุดชุมมันอยู่ที่ไหนวะ
ฮะเดี๋ยวตรงนั้นมันยังมีอีกหนึ่งตัวไททันจานเข้ามาเฮ้ยอ้าวกูชนตัวอะไรวะเนี่ยคิวเลนเองชิน่ารำคาญจริงๆพวกไททันวิปริตแต่
หยุดเอ๊ะ
ดิจิตอล
เดี๋ยวนะโอ้โหนั่นมันตัวเด่นเลยนี่หว่าไททันขี้แอกเหรอ
ดิจิ เฮ้
ไททันขี้แอกเหรอขี้แอกขนาดนั้นเชียวเหรอซาซาเกโย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิจิตอล ผมไม่ได้ขี้แอกผมขี้เป็นก้อน
และถ้าวันไหนกินส้มตำ
นี่ไหลเป็นน้ำเลย
อวสานคนกินข้าวอยู่
ไอเรื่องงานกำจัดไททันเนี่ยไว้ใจอ้อยได้เลย
ลัมเบอร์
อุปกรณ์พร้อมเครื่องมือพร้อม และก็ทักษะก็พร้อมแต่เดี๋ยวก่อนให้กูโม้ก่อน
เอ๊ะ ลัมเบอร์
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
ก็ยิง
โอเคนักเลงบ้านหนองกุดชุมตายไปแล้ว
แล้วบ้านหนองกุดชุมนี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ข้างๆกับหนองก็แทมซิตี้แหละ เลยหนองก็แทมซิตี้ไปหน่อยจะเป็นโคโนฮะ ถ้าตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเป็นมารินฟอร์ด
มารินฟงมารินฟอร์ดอะไร กูโดนยกขึ้นมากอดดอกเดียวกูจอดเต็มปอดเลยจ้า
เดี๋ยวนะข้างบนนั่นมันไททันขี้แอคเนี่ยเออมากับเพลงประจำตัวอะไรนะ
ดิจิตอล ตอน
เออเออวันนี้กินซุปหน่อไม้ก็เลยไปหาไตกบแต่ไตไปเจอเห็ดก็เลยกินเป็ดเซ็ตโหลดใช่ไหม
ดิจิตอล ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดิจิตอล เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเพลงประจำตัวกูเหรอ
เอาน่ะเพลงมันต้องร้องจากใจ
แต่ถามหน่อยมึงร้องไปให้ใครฟังวะหากินซุปหน่อไม้ใต้กบไปเจอเห็ดสุดท้ายพิเศษที่เป็ดเดี๋ยวอะไรวะน่ะ
บ้านหนองกุดชุมขอถวายดวงใจ
ซาซาเกโย
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
นี่เลย
ซาซาเกโย
ยกเลย
ลัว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 ลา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 โรโบลามาลามาลาลีลา
จบเกมนี้ไปเช็คสมองหน่อยนะเพื่อน
นี่รู้ไหมว่าคนที่เขาใช้สมองเยอะๆทำงานเยอะๆมันไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็จิตใจ
หนูก็เลยใช้ชีวิตไปโดยไม่มีสมองไงล่ะ
เออนี่ช่องกูมาถึงจุดจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย
จูดว่าไงหน่วยสำรวจสนใจมาสำรวจห้องผมไหมจ๊ะ
สนใจสิแล้วขอถามหน่อยว่าห้องนายมีของมีค่าอะไรหรือเปล่า
โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำถามมึงชัดจะชัดเจนเกิน
I wonder if you know โอ้
ไปแล้วนะเฮ้ย ห้ามดิ
ย live with โนเกีย ดีไปหนึ่ง step
ก่อนจะฆ่ากูดีฟโชว์กูไปรอบหนึ่งด้วยจิตใจทำด้วยเลยเหตุใดจึงไม่รักกันทุ่มเททุกๆวันตอบแทนด้วยกันที่เฉย
ไม่เหมือนที่ทำให้เขากี่ครั้งจะยอมให้หมดเลยอยากจะรู้จริงๆอยากจะรู้จังเลยแบบใดจึงมีค่าพอไม่รู้ ตอบตัวเองไม่ได้สักครั้ง แค่อยากปรับปรุงตัวเองให้เธอพอใจแบบไหนจึงมีค่าพอ จะ ต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรักต้องแพ้คนอื่นเขาซ้ำไป ซ้ำมา ไม่รู้ทำไมต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรักไม่รู้ต้องทำยังไง ช่วยเปิดหัวใจ ให้ฉันเข้าไปได้ ไหม
ร้องทำไมวะ
นั่นแหละคือสิ่งที่กูอยากจะถามอยู่ๆก็ร้องเพลงแต่ถ้าสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้มานานแล้วจะรู้ว่านี่เหตุการณ์ปกติ
ก็ขอให้ที่ร้องมาเมื่อกี้ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะเนาะร้องเล่นๆเอง
ยิง หนูจะฟ้องจีเอ็ม
แลมเบอร์
อะเนาะ
งูงูงูดีกันดีกันเฮ้ยนั่นมันไททันจูด
เออ
จุด
ไททันจูด
ว้าวเรียบร้อยเหล่าไททันถูกกำจัดจนหมดบอกแล้วหน่วยสำรวจบ้านหนองกุดชุมนิสโนหนึ่งจ้ะ
เออคุณพี่ครับแล้วถ้าผมอยากเข้าหน่วยสำรวจผมต้องเรียนอะไรมาไหมครับ
ไอเรื่องคดีที่จำเป็นเลย
โอ้ต้องทำยังไงครับ
ขั้นแรกอ่ะจะได้ก่อนมาสองใบแล้วเราก็เอาผลลัพธ์สองใบนั้นมาบวกกันแต่ถ้าหนึ่งถึงห้าเนี่ยจั่วดีกว่าแต่ถ้าหกเจ็ดเนี่ยก็อยู่ก็ได้แต่ถ้าเป็นแปดเป็นเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าป๊อกหงายได้เลย
เดี๋ยวนะกติกามันคุ้นๆเหมือนเคยเสียตังค์ไปรอบหนึ่งจำได้ว่ากูป๊อกเก้าสองเด้งอีเจ๊ยุ้ยมันบอกว่านี่กูป๊อกยี่สิบมาไงแพ้มันได้ไงวะ
ปูนปูนไปเลยค่ะพี่อ้อยอาญา support พี่อ้อยเอง
ตู้หูน้องอาญาพูดแบบนี้พี่ก็เข้าเลยสิจับนี่ไงล่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจ้า
เอาเลย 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 ไป
สก้อยโดดหนีกูไปแล้วอาญา
ช่วยอาญาด้วยค่ะ
พี่ฟอเรสขอบคุณค่ะ
วันนี้อยากกินซุปหน่อไม้ก็เลยไปหาไตกบและกบมันลองอบอบก็เลยตะปบเอาเลย
เดี๋ยวทำไมมันไม่เหมือนเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้วะ
เฮ้มันมาอีกแล้วนะน่ะ
พี่อ้อยเชื่อใจหนูเดี๋ยวหนูพาไปบวกเองมานี่ขอขึ้นหน่อย
เอาก็เอาว่าลองเชื่อใจมันอีกรอบสักกันหน่วยสำรวจแห่งบ้านหนองกุดชุมพร้อมออกปฏิบัติการ
เทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ต้องการใครซ้อนเทพก็คือเทพ
หมันไส้ไว้
ยิง
หลบไปที่ทูเลนจะจัดการกับไททันไก่หลายรอบแล้วพ่อ
เออเดี๋ยวเฮ้อ
เดี๋ เดี๋ยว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 ไอเราก็เพิ่งบอกไปว่าเราเป็นเทพไม่ใช่เหรอวะ
อ้าวเหรออ้อยก็นึกว่าเป็นไททันไก่ซะอีก
มากงมาไก่อะไรข้าเพิ่งบอกไปว่าข้าคือเทพเทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ต้องการคนสอนและเทพก็ตายเพียงลำพัง
โอ้ยพี่ยศถ้าเป็นเทพและอนาถขนาดนี้พี่ก็อย่าเป็นเถอะ
ถ้ามันเป็นเทพแล้วพ่อหมานก็กลับบ้านเฮานั่นล่ะเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้การแล้วไอ้พวกไททันพวกนั้นมันกำลังทำลายกำแพงอย่านะอย่าซาซาเฮ้อเดี๋ยวกลิ่นตีนกันเนี่ยเรียบร้อยไงเหลืออีกหนึ่งตัวซาซาเจโยอ้าว
เตะค่ะ เตะเลยค่ะ เตะสั่งสอน โซตูนอีกความรัก
เดี๋ยวนะขอถามทีเถอะไอ้เพลงซาซาเกโยเนี่ยร้องไปสิบรอบแล้วไม่เคยเห็นร้องจบสักรอบ
ก็ซาซาเกโยซาซาเกโยฉันหัวโนพวาลมหัวแตกซาซาเกโยซาซาเกโยท่องนะโมและโอวันตีน
อือหือจบสวรรค์เชียว
ขอตัดภาพมาตอนเอาไททันดาร์กเลยแล้วกันนะคะเพราะตายไปแปดตัวคนดูไม่อยากดูหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ชื่อว่าไททันอะไรนะ
ไททันดาร์ก
อือหือเล่นสะอันมาหือมาเชียว
ฮะตรงนั้นมีบวกใหญ่ดีหว่าไม่ได้การแล้วแบบนี้เพลงต้องมาเพลงปลุกใจ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
เตะค่ะเตะเลยดิ
ยืนซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาเขาใช้เขาลบกันมือขวาเขาว่าเขาลบกันมือซ้ายเอามาพันจับมือจับมือฮะ
เดี๋ยว
จำได้ว่าเพลงนี้ได้ยินครั้งล่าสุดตอนประมาณเดอโอ้โหนานแล้วจำไม่ได้เลยวะ
อุ้ยตายไว้กรีดแย่ละสิมัวแต่ร้องเพลงจนลืม character ไปเลยว่าต้องกำจัดไททันนี่ล่ะใช่ไหมแหละแอนนี่
เตะสวนเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้โหรอดรอดรอดโชคดีนะที่มีเขียวเลือดน้อยเกินอาญาขอเมินนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเลดมาแล้วไททันไก่มันน่ากลัวแบบนี้เอาไว้หมดได้เลยจ้าไปละฝากที่เหลือต่อด้วยใครก็เดยใครก็เดยคืออะไรวะ
เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ต้องการคนซอสเดี๋ยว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 เออดิจิตอล เนี่ย ขอถามจริงนะมึงเป็นหน่วยสำรวจภูมิภาคไหนวะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าหนูเป็นสมาชิกของหน่วยสำรวจของบ้านหนองกุดชุมซิตี้ไง
โซ่ตูนความรัก
ก็สังกัดอยู่ที่ภูมิภาคตะวันใต้เฉียงเหนือไง
เออ
เฉียงเหนือ
เฉียงเหนีย
ไอ้เรื่องเฉียงเหนือเนี่ยเอาไว้ก่อนเถอะแต่กำลังงงอยู่ภูมิภาคตะวันใต้เฉียงเหนือเนี่ยมันเฉียงยังไงวะ
ไททันดาร์กมันเกิดขึ้นมาอีกรอบแล้วหน่อยในไอ้เจ้าดาร์กไททัน
นี่อ่อยขอร้องแหละมึงหยุดเรียกแบบนั้นสักทีดิ
แม้เล่นแซบมาหือมากันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวไอ้เจ้าทูเลนมันจะมาลาดดาร์กแบบนี้ยอมไม่ได้จะมาเอาดาร์กเหรออย่าหวังจ้ะเรียบร้อยเฮ้อ
เฮ้ย นี่ไงเออ เนี่ย โอ้โหขอร้องแหละหลังจากนี้ใช้คำว่า God Slayer ทีได้โปรด
สุดยอดพูดทุกรอบก็มาหือมาทุกรอบและแล้วมันก็มาถึงบทสรุปของบ้านหนองกุดชุมซิตี้ออนไททัน
เออ จริง เออ เอ๊ะเนี่ย
และในเมื่อบทสรุปมันมาถึงแบบนี้แล้วแล้วก็มิคาอ้อยจะถวายทั้งใจและก็กายจนกระทั่งในเบาะก็ถวายให้ได้
โอเคจบสักทีนี่กูดูถูกเรื่องไปได้ Attack on Titan จริงไปได้ทำไมเนื้อหาแปลกๆวะไอเราก็เริ่มเอะใจตั้งแต่มันร้องเพลงแล้วแหละ
สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ
หนูหน่วยสำรวจแห่งบ้านหนองกุดชุมซิตี้ทำการกำจัดไททันทั้งหมดได้แล้วค่ะแล้วก็จบแบบ happy ending
โอเคจบเกมนี้พามันส่งโรงพยาบาลบ้าได้เลย
และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากมีคำผิดพลาดหรือกริยาวาจาลิ้นลิ้นเป็นไรอ่ะกริยาวา
<laughs> กิริยาวาจาไหนเนี่ยไม่ถูกต้องไม่ควรนี่ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญชุดซิสเตอร์มาถึงแล้ว <laughs> คุณกดสามารถกดเข้าไปดูในชุมชนได้นะครับว่าชุดซิสเตอร์มันมาถึงแล้วมัน ว้าวหนักมากแล้วผมเห็นคอมเมนต์คนนึงบอกว่าใส่ซับในไอ้นี่ไว้ก็ได้ ซับในคืออะไร ซับในถ้าจะไม่ผิดเป็นไอ้นี่ของผู้หญิงใช่ไหมแล้วของผมมันมีแต่บ็อกเซอร์และเป็นบ็อกเซอร์ลายยูนิคอร์นสีชมพูเต็มไปหมด <laughs> ใกล้จะสองแสน sub แล้วนะครับผมอย่าลืมกดช่วยๆกันนะใกล้ถึงสองแสนรับ sub แล้วอีกติดเดียวอีกติดเดียวเท่านั้นขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขปลอดภัยในทุกช่วงของชีวิตนะครับผมรักทุกคนมากมายนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจทุกคนด้วยนะครับผมส่วนตัวผมขอไปพักคอก่อนละไม่ไหว